ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาผู้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพลชัยชุมปัญญาประธานกรรมการนายณรงค์ศักดิ์จันทรังสีกรรมการและนายดีใหม่อินทรพานิชกรรมการและเลขานุการ รายงานการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือนแรก ผู้รับการประเมินนางเพ็ญนิดา สรุตศรีพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกุงตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุงหมู่ 3 อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ปัจจุบันได้เปิดสอนในระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 65 คน โดยแบ่งเป็นชั้นอนุบาล 16 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 48 คนครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของคณะครูเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพมีการบริหารงาน 4 ฝ่ายให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและมีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนให้มีความสะอาดสวยงามมีบรรยากาศที่ร่มรื่นและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพโดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมถึงทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลโดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนตลอดจนดำรงสู่การปฏิบัติและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุวัตถุประสงค์เพื่อเป็นองค์กรดีมีคุณภาพ ประสานความสามัคคีมีความสุขโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้กระบวนการพัฒนาของวงจรเดมมิงในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยใช้รูปแบบ NK Power Model เพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองกุงมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนในการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนไฉไลปลอดภัยมีคุณภาพอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาความร่วมมือกับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษารวมถึงชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้เกิดความรู้ความสามารถทักษะในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อการพัฒนาการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นอย่างสูงที่ได้รับชมวีดีทัศน์ในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ